ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกายน พศ 2563 นั่นเอง เหลืออีกหนึ่งวันนะครับ 504 เราจะมาหรือไม่มา <laughs> พี่ต่ายไปหาซื้อ 504 ไม่มีลอตเตอรี่เอาได้ 004 มาก็ไม่เป็นไร มี 04 ครับมาแน่มาแน่ แล้วก็เมื่อวานนะครับ หายหน้าไป 1 วันก็ อาจจะ เรียกว่ายังไง ไม่ได้อัพวิดีโอลงก็พอดีมีปัญหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่ายโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว พอดีเมื่อวานไปนาก็ว่าจะถ่ายลงให้ดูก็โทรศัพท์ยังไม่เรียบร้อยก็เลยเดี๋ยวหายไปวันหนึ่งแล้วกัน วันนี้พี่ต่ายจะมาทำอะไร วันนี้พี่ต่ายก็จะมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็ถือว่าขายดีมากๆนะครับ ที่น้องขอมาตอนนี้รถมาละ แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายไปถ่ายให้ดู เดี๋ยวรุ่นอื่นๆก็เป็นทยอยวันต่อๆไปเนาะ ส่วนไปให้ไปนาก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้า <laughs> ค่อยดู <laughs> โอเคเชิญครับ ครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นนี้แหละครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่มีวัยรุ่นเรียกร้องมามากๆคันนี้นะครับ คันของชื่อรุ่นของเขาเนี่ย จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Hilander 1.9 X Series นะครับ ตัวนี้จะจัดอยู่ในเกรด Z นั่นเอง แต่ว่าจะมีอะไรที่คาบเกี่ยวกับเจ้าตัว ZP ด้วย ส่วนมีอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ราคาเงินสดค่าตัวของน้องเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 845,000 บาทนะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่ 2 สีทั้งหมดด้วยกัน ก็คือจะมีเจ้าตัวสีดำนะครับ ถ้าสีดำจะอยู่ที่ 838,000 บาท แต่ว่าเจ้าสีขาวมุกเนี่ยราคาของน้องเขาจะเพิ่มมา 7,000 นั่นเอง เจ้าตัว X Series คันนี้มีอะไรพิเศษ ก็ต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบอุปกรณ์ตกแต่งไม่ว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตหน้าชุด sport bar ตัวนี้เขาจะถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลย ระบบความปลอดภัยก็ใช่ย่อยนะครับ ราคาเพียงแค่ 845,000 บาท ระบบความปลอดภัยที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับ ช่วยให้เราควบคุมทิศทางของรถได้ง่ายดายยิ่งขึ้นเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนั่นเอง ตกใจทำอะไรไม่ถูกนะครับ ระบบเหล่านี้เขาจะเข้ามาช่วย แต่เขาก็จะมีเงื่อนไขการทำงานของเขานะ แต่หลักๆแล้วเป็นอุปกรณ์ช่วยนะครับ แต่เราก็ไม่ควรจะขับรถประมาทอะไรอย่างเงี้ย มันจะเฮ้ยรถมี ระบบตัวนี้ตัวนี้โอ้ยฝนมาซาดร้อย ฝนตกถนนเปียกวิ่งฟาด104 อ่ะอย่าขับรถประมาทนะครับ แล้วก็ระบบช่วย ออกตัวในทางลาดชัน อันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆ ไปห้างสรรพสินค้ากำลังจะขึ้นลานจอดกำลังคาเนินอยู่เลยคันหน้าเบรกอ้าวเฮ้ย <laughs> แล้วเราจะทำยังไงไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเรายกขาออกจากเบรกนะครับ เมื่อองศาได้เนี่ยเขาจะช่วยเบรกให้เป็นเวลา 2 วิทำให้เรามีเวลาไปเหยียบคันเร่งนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้เสียเปรียบเจ้าตัวเกียร์ออโต้นะ แล้วก็ระบบช่วยลงทางลาดชัน ระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับ การออกแบบด้านหน้าของเจ้าตัว X Series ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าออกแบบได้โดนใจมากๆ กระแสเขาแรงมากๆนะครับ ก็คันนี้นะครับ กระจังหน้าของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาเลยมาพร้อมกับตัวหนังสือของ Isuzu นั่นเอง สีแดงให้ความเป็นสปอร์ตมากๆ สติกเกอร์แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ 1000X นะครับ ก็อยู่ตรงที่ฝากระโปรงนั่นเอง ไฟหน้าของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็น Isuzu Vision Bi LED ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกัน แล้วก็วิ่งแวบๆจุดนี้จะเป็นเจ้าตัวไฟ Daylight นะครับ ไฟ Daylight ก็ประโยชน์ก็อย่างที่พี่ต่ายบอกไปเวลาโพเพหรืออะไรอย่างเงี้ยช่วยให้คนอื่นเห็นรถเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟหน้านั่นเอง ไฟตัดหมอกนะครับก็เป็นแบบ LED เช่นเดียวกัน ชุดสเกิร์ตของเจ้าตัว X Series นี่ขาดไม่ได้เลย ก็ต้องบอกว่าสวยมากๆครับสวยมากๆอ่ะทีนี้นะครับ การออกแบบด้านข้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าบันไดข้างอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ต่ายดูทำไมไม่ชัด เจ้าตัวบันไดข้างเนี่ยก็ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลย sport bar ก็ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลย แล้วก็สัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series นะครับเนี่ยก็จะเป็นรุ่นนี้เขาจะติดอยู่ตรงนี้หนึ่ง อันนี้เราสามารถหาซื้อใส่เพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้นี่ก็เดี๋ยวพี่ต่ายเช็คราคาให้ แล้วก็ กระจกด้านบนนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างก็จะเป็นสีดำมีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้นั่นเอง วันนี้ทำไมกล้องดูนวลๆเป็นพิเศษ <laughs> อ่ะเปลี่ยนเครื่องแล้วทีนี้นะครับ เบอร์ยางของเจ้าตัว X Series ที่ใช้คันนี้น้องเขาจะมาพร้อมกับล้อแม็กสีดำเงาขนาด 17 นิ้วนั่นเอง แล้วก็ยางเป็นยางของ Bridgestone ด้วย เบอร์ยางที่ใช้นะครับก็จะเป็น 255 65 17 นั่นเองนี่ เอ๊ะทำไมกล้องเหมือนสีเหมือนแปลกๆไปจากเดิมนะ เหมือนสู้เจ้าตัว7พัดไม่ได้ อ่ะตรงไหนอีกตรงไหนอีก มือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถตรงนี้นะครับไอ้เจ้าตรงนี้เขาจะเป็นสวิตช์ที่เรากด เปิดนะครับ เนี่ยประตูเนี่ย เรากดเนี่ยก็กุญแจอยู่ที่ตัวเราไม่ต้องเปิดกุญแจเลยกดตรงนี้แล้วก็เปิดได้เลย ชุด sport bar มีมาให้ เดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตนั้นกล้องนิดนึง ชุด sport bar มีมาให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยก็ตัวนี้ก็ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะ เนี่ยเขาจะออกแบบเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถเลยเห็นไหมก็เสมอหลังคาแล้วก็จะมีตรงเว้านิดนึงนะครับตรงให้พ้นไฟเบรกไม่ให้เขาบังไฟเบรกดวงที่3กระบะ liner ตัวนี้นะครับก็ติดตั้งมาจากโรงงานเลยมีโลโก้ของ Isuzu การันตีคุณภาพให้นั่นเองแล้วก็ถ้าเป็น Isuzu King ยนต์นี่ก็ถือว่าสุดยอดของคุณภาพเช่นเดียวกัน <laughs> แล้วก็ต้องเป็นสาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนี่ครับนี่ ก็จะเป็นตัวนี้รูปๆให้ดูด้านท้ายนะครับก็ต้องบอกว่าเขาออกแบบให้ดูมีมิติมากๆดูก็ได้เนี่ยดูไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED นะครับกันชนท้ายออกแบบเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถให้ความสวยงามมากๆแล้วก็กล้องมองหลังมีมาให้สติกเกอร์นะครับด้านท้ายเอกลักษณ์ของเจ้าตัว X Series เลยนะครับด้านขวาก็จะเป็นชื่อรุ่นเขาเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญนะครับเจ้าตัว X Series เขาก็จะมีชุดสเกิร์ตท้ายมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ชุดสเกิร์ตของเขาถ้า4ชิ้นนี่จะอยู่ประมาณสัก3ชิ้น3ชิ้นหน้าหลังนะจะอยู่ประมาณสัก 23,000 บาทประมาณนี้มั้งไม่ต้องเจาะไม่ต้องแปลงไม่ต้องเจาะนะครับใส่ได้เลย นี่ไฟท้ายเป็นแบบ LED สวยครับสวย ก็ต้องบอกว่าด้วยราคาเพียงแค่ 845,000 บาทถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากรับน้องเข้าไปดูแลอันนี้ก็จะเป็นรถของ FC ของพี่ต่ายที่อยู่อำเภอลำปลายมาศนะครับ รถมาแล้วเดี๋ยวจะรับจันหน้ารับจันนี้ไม่ทัน เดือนนี้พี่ต่ายเคลียร์งานไม่ทันเลยยอดจองก็จองเยอะมากๆรอดูเดือนหน้าถ้ารถ โอ้ยมาพร้อมกันนี่ครับตายขายดีจนตาย <laughs> เดี๋ยวพี่ต่ายเปิดให้ดูภายในนิดนึง เดี๋ยวพี่ต่ายก็จะมีทำนู่นทำนี่เดี๋ยวจะบอกว่าทำอะไร อันนี้ฝั่งผู้โดยสารนะครับนี่ก็ต้องบอกว่า บานแคปของเจ้าตัว X Series คันนี้ก็จะเป็นแบบ Open Cab นะคือเปิดได้90องศาเหมือนรถ4ประตูเลยเนี่ยเฮ้ย4ประตูยังกว้างไม่เท่าเขานะอันนี้บานแคปนี้เปิดได้90องศาข้อดีของการมีบานแคปที่เปิดได้กว้างขนาดนี้นะครับทำให้เราเข้าไปเห็นไหมเห็นช่องแคปไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาสิ่งของไปวางหรือว่าเป็นบุคคลขึ้นลงนะครับเราก็สามารถทำได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองเพราะว่าแคปกว้างประตูเปิดได้กว้างสะดวกนั่นแหละ แล้วก็เบาะนะครับเบาะของเจ้าตัว X Series คันนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นะครับนี่ แล้วก็แผงประตูเดี๋ยวพี่ต่ายไล่ให้ดูก่อนแผงประตูเนี่ยก็จะมีการบุนุ่มมาให้แล้วก็จะเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับเนี่ยแล้วตัวนี้ก็จะเป็นสีดำดำเงานะครับหรือว่าดำ piano black เนี่ยตัวนี้ก็ดำดำเงาเหมือนกัน ตรงเดี๋ยว ปิดติ๊กตอกติ๊กตอกแง่รำคาญยังไง <laughs> นี่ก็จะมีสัญลักษณ์ของเจ้า X Series ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ ครับ สวยครับสวยสวยสวย แต่กล้องใหม่เหมือนไม่สวยเท่าไหร่เด้อ นี่ก็จะเป็นสีดำเงาตรงนี้นะครับนี่แล้วก็เบาะของเขาเนี่ยครับนอกจากเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้เขาก็ยังมีสัญลักษณ์พี่ต่ายขออนุญาตชี้นะครับสัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series นี่ตรงนี้เฉพาะเจ้าตัว X Series นะแล้วก็มีการเดินด้ายแดงตลอดแนวเลยนี่ เบาะนะครับรุ่นใหม่นั่งได้กระชับขึ้นแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองทีนี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันบ้าง สวยครับสวยก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องพี่ต่ายนะครับเซลไทยบ้าน <laughs> ตอนนี้ของพี่ต่ายก็อยู่ที่มีผู้ติดตามนะครับครอบครัวเล็กๆของเราก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณสัก 35,000 คนก็ขอบคุณมากๆนะครับ และขอบคุณ FC ทุกท่านที่อยู่ตั้งแต่พี่ต่ายเปิดช่องขายรถใหม่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่เมื่อเราเปิดนะครับเปิดให้กว้างๆแบบนี้เราก็จะเห็นความกว้างของเขาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็ฝั่งคนขับ เขาจะมีอะไรประตูบุนุ่มมาให้นะครับแผงสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับเนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตลูบนิดนึงนะลูบนะครับมือไม่อยู่นิ่งลูบจับไปทั่วอ่ะ ครับเป็นผู้หญิงลูบหน้าดูผู้ชายลูบพี่ต่ายลูบมาน่าเกลียด <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูระบบความบันเทิงเขาบ้างก็ต้องบอกว่าโอ้ 840,000 มีหน้าจอมาให้ด้วยมาพร้อมกับหน้าจอขนาด7 นิ้ว ตัวนี้รองรับสมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆมาเลยเฮ้ยเรารองรับเราเชื่อมต่อแกได้นี่มาเลยแอร์นะครับออกแบบให้มีความสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ง่ายชัดเจนอันนี้เราดูไหมเริ่มจากซ้ายมือนะเราก็จะ รู้เลยว่าเฮ้ยไอ้ตัวเนี้ยเขาเป็นปรับทิศทางนะตัวนี้ปรับพัดลมนะแล้วก็ตัวนี้น้ำยาแอร์นะคือเราดูเรารู้เลยนะครับถึงจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยคุ้นกับรถอีซูซุก็ช่างสัญลักษณ์เหล่านี้ถูกออกแบบให้เขาเรียกว่า คนหลายๆคนเข้าใจได้ง่ายๆนั่นเอง นี่ตัวเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีด เกียร์ตัวนี้นะครับให้อัตราทดที่ต่อเนื่องมากๆแล้วก็เกียร์5เกียร์6ก็ให้ความประหยัดน้ำมันสูงสุดนั่นเองพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยสั่งงานเครื่องเสียงอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งที่พี่ต่ายชี้เนี่ยครับแล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นใช้งานพวก cruise control นะครับ โลโก้ของ ISUZU สีแดงนี่มาตรวัดก็จะเป็นแบบ Super Vision นะครับอ่านค่าง่ายไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนแล้วก็ข้อมูลนะครับรายละเอียดที่เราจำเป็นต้องทราบอย่างเช่นอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงความร้อนอะไรอย่างเงี้ยคือมีให้ครบมากๆนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าอวยรถ ISUZU มากๆเพราะพี่ต่ายขาย ISUZU นั่นเองแล้วก็อยากขายมากๆ <laughs> พอใจยัง <laughs> อุ้ยมาดูช่องเซลล์ขายรถอีซูซุแล้วก็บอกว่าอวยรถอีซูซุเฮ้ยเนาะ ก็ต้องอวยแหละเนาะไม่อวยจะขายได้นี่ <laughs> เบาะแคปอันนี้พี่ต่ายก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็ไปดูเจ้าเครื่องยนต์เขากันสักนิดละกันเนาะ แป๊บหนึ่ง ทีนี้เราก็มาดูขุมกำลังของเจ้าตัว X Series คันนี้กันบ้างก็ต้องบอกว่าเขาเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Isuzu เลยนะครับ 1.9 Generation ที่ 2 นั่นเองมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นไหนถ้าเป็นเครื่องดีเซลของ Isuzu นะครับเรามั่นใจได้เลยในเรื่องของความแข็งแกร่งทนทานซ่อมบำรุงรักษาง่ายนะครับใช้งบแต่งน้อยแต่แรงมากบอกเลยรถ Isuzu ก็คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีรหัสของเขานะครับคือ 4J RZCE นั่นเองนะครับแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 150 แรงม้าแล้วก็แรงบิดนะครับจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรการรับประกันนะครับตามแบบฉบับความทนทานของ Isuzu มีการกล้ารับประกันมากถึง 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับแล้วก็ ทีนี้เงื่อนไขการรับประกันอย่าลืมนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดใครอยู่จังหวัดบุรีรัมย์จะซื้อรถจะเข้าศูนย์มาหาพี่ต่ายที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองแล้วก็ถ้ามาแล้วพี่ต่ายอาจจะติดลูกค้าติดงานแล้วก็ให้น้องๆเซลล์ท่านอื่นดูแลให้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเขาดูแลให้เป็นอย่างดีนั่นแหละมาเลยแต่ว่ามาหาพี่ต่ายที่นี่แหละ แต่พี่ต่ายไม่ได้ติดอะไรพี่ต่ายก็จะต้อนรับเป็นอย่างดีนั่นเองถึงติดก็ต้อนรับเป็นอย่างดี <laughs> โอ้ยเนาะสำลักน้ำลาย <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องไปเตรียมตัวเช็ดรถโชว์ลูกค้าแล้วเพราะว่าหยุดวันหนึ่งไม่ได้เช็ดก็เดี๋ยวฝุ่นคงเยอะนั่นแหละก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ